สวัสดีจ้าทุกคนกลับมาแล้วนะครับกับช่องมนุษย์ออฟฟิศติด YouTube กับพี่ตูนนะครับวันนี้เป็นวันที่รอคอยอีกหนึ่งวันนะครับ Day ลบหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นวันที่ก่อน เอ็ม วี จะปล่อยนะครับวันนี้ในที่สุด เอ็ม วี Teaser นะครับเพลง Boy เพลงแรกของน้องๆ Treasure นะครับเหล่าที่เมย์เราดีใจหวีดกันสุดๆแล้วใช่ไหมตอนนี้เราก็จะมาดูนะครับตัว เอ็ม วี Teaser กันวันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูและวิเคราะห์กันต่อเลยจ้าไปกันเลย เปิดมาด้วยลูกไฟเลยอ่ะ อืม อันนี้คือ ไอในโปสเตอร์ใช่ไหมในโปสเตอร์อันแรกที่มีลำโพงอยู่ตรงกลางที่เป็นโปสเตอร์สีฟ้า จำได้แล้วก็จะมีโลโก้วงของน้องๆนะครับที่เป็นแบบเหมือนดาวแฉกสิบสองดวง ที่ยืนอยู่ตรงกลางนี้คือใคร ว้าว โอป้าโดยอง ขึ้นไปอยู่เหมือนแบบเป็นโกประตูเนาะ ดูแบบรอบๆข้างบนมีเลข สี่ลบห้าอยู่เป็นเลขเหมือนรางไฟ บอกตำแหน่งไฟ ใส่กางเกงขาสั้นเสื้อคล้ายๆแบบเป๊ปซี่เนาะกางเกงขาสั้นแบบว่า น่ารักมากสีขาวเนาะแล้วก็แบบเสื้อลายเหมือนแบบมันเขียนว่า over over boy เอ้ยแกตรงกับชื่อเพลงเลยอะ อุ๊ย ลูกบอลเลิศมาก เก๋ไก่ลูกบอลแบบเพชรจ้า ใช้เพชรแบบใช้เพชรตัดกับสีดำซึ่งแสดงถึงความหรูหราเนาะเพชรตามมันจะแบบหรูหราแล้วก็สีดำเนี่ยดำขับมันก็จะเป็นแบบสไตล์แบบแสดงออกถึงความเป็นเด็กผู้ชายเนาะก็จะแบบ มีการผสมผสานที่แบบลงตัวเข้ากันได้ ทั้งสองสิ่งในความหรูหราและความเป็นแบบเด็กผู้ชายเนาะ Treasure อยากได้ลูกบอลนะแกเก๋กูดมากทุกคน ว้าว ในช่วงที่ปล่อย ดวงไฟออกมาสิบสองดวงแล้วก็มีโลโก้ของน้องๆตั้งกี้ อ่านี่นี่ที่เป็นดาวแฉกสิบสองดวงสาม สี่ สาม หนึ่ง สาม สี่เป็นเจ็ด สิบ สี่ สามบวกอ๋อสามห้า สาม สามห้าแปด สิบเอ็ด สิบสอง เป็น position ที่แบบดีมาก อันนี้ก็มีลูกบอลอยู่ในมือเห็นปะเป็นลูกบอลสีทองอีกลูกหนึ่งก็ มีความหรูหรา อีกหนึ่งแมท เขียนว่า Treasure ด้วยไหมอะน่าจะใช่เนาะ นี่ นี่คือฮยอนซอกก่อนย้อมผมเนาะ อันนี้ผมยังแบบเขียวๆกับน้ำเงินน้ำเงิน ในส่วนของจองวานนั้น หน้าใสมากปีนเขา อันนี้ฝึกปีนเขา หลังจากที่ส่งแบบ ตอนแมป ตอนแมปไปปีนเขาปะ ใช่ไหม ใช่ ใช่จองวานที่ไปปีนเขา เดินขึ้นเขามา อืม ดูเว้ย กระบองอะอลังการมากอะเธอ กระบองอะไรเนี่ย เพราะสร้อยเพชรเพิร์ด คือ คือความ YG อะเนาะ จะต้องแบบเล่นใหญ่ จะต้องมี prop อะไรที่มันดูแบบแรงๆ แล้วก็แบบมีความหรูหราไปในตัวด้วยนะครับ โดแจยอก เก๋ไก่มาก เว้ย ชอบโลโก้นี่ ด้านหลัง เหมือนสไมลี่ สไมลี่ดาวแฉก และเป็นตัวเอกและยิ้มอยู่ ดูสายคาดเป็นแบบสายคาดเพชรด้วย เก๋ไก่มาก อันนี้ค้อนแบบ คล้ายๆค้อนทอเนาะ เหมือนทอเลยอะ อ๋อ ฮารุโตะ ฮารุโตะซัง จองอูซัง งี้ อืม เฮ้ย ใครอะ แบบแบบจุนกยู ถุงมือสีแดง เก๋มาก ว้าว มีความแบบเซ็กซี่เบาๆ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ถุงมือสีแดงเงี้ย ว้าว นี่ ชอบอะชอบ ชอบถุงมือสีทอง เอ้ย ลูกบอลสีทอง อันนี้คือใครอะ ไม่เห็นนะ ผมสีเทาเหรอ ใครอะ เนี่ยลูกบอลสีทอง มีแก้วไวน์ด้วย นี่ถุงมือแบบส้ม มาชิโฮะจ๋า มาชิโฮะน่ารักอะ อ๋อ ตั้งกี้ที่หมุนหมุนนี่คือมาชิโฮะใช่ไหม น่าจะใช่เนาะ แก้วไวน์ จีฮุนนี เพลงน่ารักจังเลยอะ นี่ อาซาฮิ เฮ้อ โยชิ ชมพูหวานหวานเข้ากับน้องมาก นี่จุนยู จยอก จยอกใส่เสื้อเหมือนแบบโนบิตะเลยเสื้อเหลือง อ่า มีถ่ายทั้ง outdoor แล้วก็ indoor เนาะในสตูด้วย Chapter one The First Step ว้าว พรุ่งนี้แล้วทุกคนนะครับ เอ็ม วี ตัวเต็มก็จะออกแล้วนะครับ เอ็ม วี ที่เราเห็นตัวอย่างเนี่ยเราจะเห็นถึงความแบบ เห็นความหรูหราหนึ่งกลุ่มเห็นถึงความทุ่มเทหนึ่งกลุ่มเห็นถึงความแบบยิ่งใหญ่อลังการสไตล์ YG ที่แบบทุ่มทุนสร้าง prop เพรบทุกอย่างคือแน่นจุกจะไม่แบบประหยัดอะไรทั้งนั้นนะครับแล้วก็เห็นสีสันความสดใสของน้องๆที่แบบมีอยู่ในตัวอยู่แล้ว YG ใช้จุดนี้เอามาเป็นจุดขายทำให้น้องแบบ น่ารักแล้วก็ shining ขึ้นอย่างเดิมกว่าเดิมแบบเยอะมากนะครับก็ต้องคอยติดตามกันดูว่าพรุ่งนี้ เอ็ม วี ตัวเต็มออกแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมา react ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็พอประมาณเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันอีกทีหนึ่งสำหรับ เอ็ม วี ก็จะเป็นช่วงเย็นๆเลยเนาะเดี๋ยวเราจะมาทำ react ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับก็ขอบคุณน้องๆนะครับที่ติดตามวันนี้ต้องไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ